และนายเขียวปีนี้อ้อยราคาดีนายแดงปลูกอ้อยเต็มไร่นายเขียวก็ปลูกอ้อยแค่เนี้ที่เหลือปลูกลำไยกล้วยข้าวโพดขุดบ่อเลี้ยงปลาปลูกผักสวนครัวสม,มุนไพรแล้วก็ไม้ยืนต้นนายแดงหิวต้องตัดอ้อยไปขายได้เงินไปซื้อปลากลับมากินที่บ้าน<อ>ส่วนนายเขียวตกปลาหน้าบ้านนายแดงใช้ยาฆ่า,มาแมลง เป็นพิษนายเขียวปล่อยให้พืชในไร่ดูแลกันเองปลอดภัยนายนแดงป่วยต้องไปโรงพยาบาลนายเขียวป่วยไปหน้าบ้านมีสมุนไพรวันดีคืนดีอ้อยล้นตลาดราคาตกนายแดงกลุ่มนายเขียวไม่กลุ่มเพราะถึงอ้อยราคาตกก็มีกล้วยข้โพดและลำใหญ่ที่ราคาดีกําไรได้มาก็เพิ่มเป็นโลงพ่อเห็ดมีงานให้ลูกหลานพัฒนาผลผลิตในไร่ นายแดงไม่เหลืออะไรเลยต้องส่งลูกหลานไปทำงานในเมืองนายเขียวทำเกษตรประณีตนายแดงทำเกษตรเชิงเดียวอยากรู้ว่าเกษตรประณีตทำยังไงปรึกษาได้ที่ศูนย์ปรัด